ขอทุกคนบูชาพระพุทธคุณพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง อิติปิโส Sampanno sugato lo anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo. เปลี่ยนเป็นพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เปลี่ยนเป็นอะไรดี อรหังสัมมา เปลี่ยนเป็นนะโมไหม นะโมตัสสะสามจบ เปลี่ยนเป็นอรหังสัมมาเสร็จแล้วปุ๊บ อ้าว Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. หลังจากนั้นกำนันก็จะบอกว่า เอาทุกคนเตรียมนั่งสมาธิ 1 นาที ทีนี้เราก็นั่งขัดสมาธิแล้ว ทีนี้เพื่อนจะดูเราอยู่นะคะ เพราะเราบ้านตรึมชาวพุทธเข้มแข็งจะต้องเก่งภาษาบาลี ต้องเข้าใจการทำสมาธินะคะ ยี่ ฉันจะเป็นคนนับเอง เธอไม่ต้องนับหรอก 1 ถึง 10 น่ะ หลับตา เดี๋ยวพี่พราหมณ์จะเป็นคนนับเอง ต้องตั้งตัวตรงนะคะ เพื่อนเขาจะดูเรานะ ตั้งตัวตรงนะคะ เขาจะดูเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทีนี้กำนันก็บอกว่า เอาทุกคนลืมตา ลืมตาเสร็จแล้ว ก็เตรียมตัวแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์นะ ทีนี้พี่พราหมณ์ก็จะเป็นคนนำ เอาทุกคนแผ่เมตตา ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าตาม ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข พ้นจากความทุกข์ สาธุ ทีนี้นั่งสมาธิเสร็จแล้วต้องแผ่เมตตา เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วปุ๊บ พี่พราหมณ์ก็จะเป็นคนพูดว่าลำดับต่อไปก็จะเป็นการเข้าถวายเครื่องสักการะถวายพระพรนะ โดยท่านกำนันจะเป็นคนเข้าถวาย เอาทุกคนเตรียมยืนตรง ถวายความเคารพแด่สมเด็จพระพันปี ทุกคนก็ยืนตรง จำไว้นะคะว่าผู้ชายจะเวลากำนัน เอากำนันยืนขึ้น เอาคนถือพานพุ่มยืนขึ้น ยืนตัวตรงก่อนนะคะ ผู้ชายเมื่อจากนั้นปุ๊บ กำนันก็จะหันหน้าเข้ามา เสร็จแล้วก็เดินมาที่พระบรมฉายาลักษณ์ เอาหนูเดินเข้ามา ทีนี้หนูเดินมาตามนะลูก หนูเดินมาตาม หนูเดินมาตาม เสร็จแล้วผู้ชายยื่นให้กำนัน ผู้ชายยื่นให้กำนันก่อน ปึ๊บ กำนันก็จะวางไว้ฝั่งทางนี้ ปึ๊บ ผู้หญิงยื่นให้ หนูต้องจำไว้นะคะ ต้องจำไว้นะคะ ผู้ชายก็จะวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้ว ถวายความเคารพพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ผู้หญิงจะถอนสายบัว ผู้ชายจะโค้งคำนับ สาม สอง หนึ่ง เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บ กำนันก็เดินออกมาตรงนี้ เดินออกมาตรงนี้ ทีนี้ก็ถือไมค์ กำนันก็จะต้องพูดกับไมค์นะ อ้าว ทุกคน หนูก็หันหน้า <laughs> หนูก็หันมาหากำนันสิลูก กำนันไปยืนอยู่ตรงไหน หนูก็ต้องหันหน้าหากำนันตรงนั้น หนูจะไปเอาตูดจี้ที่จมูกกำนันไม่ได้นะ กำนันก็ อ้าว ทุกคน ถือไมค์ ถือไมค์มาเจาะ หนูต้องพูดดังฟังชัดนะ อ้าว ทุกคน ทีนี้พวกเราทักทายกำนัน จ๋าพ่อกำนัน พ่อกำนันชื่ออะไร ยี พ่อกำนันชื่ออะไร อาไกล จะ เอา ตอบก่อน สวัสดีทุกคน จ๋าพ่อกำนันอาไกล สาม สอง หนึ่ง จ๋าพ่อกำนันอาไกล อันนี้พ่อกำนันเขาชื่ออาไกลนะ ทีนี้เรามาสวด ว่าไปตามหนังสือเลย วันนี้เราเข้าค่ายปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ พวกเราก็ตอบจ้า ทีนี้กำนันก็บอกว่ากลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว ทีนี้เราก็เดินลงไป เดินลงไป เดินลงไป เดินลงไปแล้วไปอยู่ข้างหน้าเวที เดินลงไป ไปอยู่ข้างหน้าเวที
ผู้ชายเขาไปทางนู้น
หนูเดินลงไปก่อนเลย กำนันเดินลงไปลูก หนูเดินลงไปตามกำนันค่ะ มิวเตอร์ เดินลงไปตามกำนัน ไปยืนอยู่หน้าเวทีนะคะ หลังจากนั้นพ่อกำนันกับชุมชนบ้านตรึมก็เข้าวัดปฏิบัติธรรม ก็กลายเป็นพื้นที่ที่มีแต่ความเข้มแข็งนะ ลูกบ้านไม่มีใครไปติดเหล้าเมายา ครอบครัวมีแต่ความผาสุก อันนี้จึงเป็นมูลเหตุให้กลายเป็นชุมชนชาวพุทธที่เข้มแข็ง เอาหันหน้าไปหาเพื่อนๆ สวัสดีพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จบลงภายในระยะเวลาประมาณ 15 นาที Are you understanding? Are you understand? Yes, okay.
เลิกแล้วจำไว้นะคะ ให้เลิกไปเข้าห้องน้ำ ไปดื่มน้ำ ไปนู่นนี่นั่น แล้วถ้าใครอยากจะมาซ้อมในการนำเสนอก็ให้รีบซ้อม แล้วเหลืออยู่อีกประมาณ 10 กว่านาทีก็จะเรียกรวมแล้วนะคะ ใครอยากเข้าห้องน้ำไปได้เลยตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ สมุดปากกา สมุดปากกาแต่ละคนจะต้องจดนะคะ จะต้องจดว่าชาวพุทธเข้มแข็งมีกี่ข้อ ชาวพุทธเข้มแข็ง หนูขึ้นมาจดก่อนเลยค่ะ แต่ละ อะไรลูก ฮะ ดีแล้ว ถูกแล้ว หนูนั่นแหละ เอาหนูนั่นแหละ เหมาะแล้ว จดลงหนังสือด้วยนะคะ จดความรู้ลงหนังสือด้วยนะคะ ชาวพุทธเข้มแข็งมีกี่ข้อ